สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ วันนี้พามาดู รถ บรรทุกคอนกรีตนะฮะ หรือว่าปูนนะฮะ รถปูนนะ Hino victor 500นะฮะกับงานเทคอนกรีต 5 คิวครับ น่าจะมี10 กว่าตันได้นะฮะ เต็มลำนี้ กำลังถอยเข้าไปนะครับที่แคบๆคนขับนี่ต้องฝีมือฮะ โยก2 ทีผ่านนะฮะ มืออาชีพ ไปไปไป นี่ใส่มา5 คิวนะฮะ คอนกรีต mix แล้ว5 คิว กับงานเทพื้นศาลาพักผ่อนนะ15 เซนฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในฮะ เรามาดู หน้าหล่อๆของเจ้า victor 500นะฮะ เสียงเครื่องนี้เงียบมากเลยฮะ โน่ นี่ครับ น่าจะ344นะครับเนี่ย ถอยเข้ามาเสร็จแล้วนะ
ขัดมันนะ
ของลิฟแฮร์นะครับนี้ฮะ
ตาสกบพื้นนะขัดมันนะ
ถัดมันทำไมปูกระเบื้องอยู่
ไม่ได้ อาจจะมันใส่ราคานี้เลย
<laughs> เอา เริ่ม mix แล้วฮะ จะเทแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูหน้างานเทปูนนะเอ้ย ตรงที่ปูนลงนะฮะ กำลัง mix อยู่ฮะ เพื่อคุณภาพของคอนกรีตนะฮะ นี่นะหน้างานของเราครับ ไวเมตร2 ชั้นนะ ตา20 เซนนะ เริ่มลงมาแล้วฮะ ค่อยๆครับ ถ้าเร็วมันจะล้นรางนะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งมุมสูงกันครับ นี่กำลังขยับรางอยู่ฮะ นี่ครับ นี่คนขับอยู่นี่นะ คน control รถครับ นี่จะเป็น กลวยรับจาก ถัง มานะฮะ ถังไม่ขับ นี่พามาดูเครื่องกัน นี่นะ น่าจะ344หรือเปล่า เขาบอกก็มี8เกียร์ฮะอันนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะฮะเนี่ย มีเกียร์ขับพิเศษ Hino จะพาไปดูด้านหน้า ห้องเก๋งฮะ นี่นะพาชมภายในครับ โอ้ถือว่าสะอาดเยอะเนี่ย นี่ มี แคปด้วย ไว้นอนนะฮะเวลาเดินทางไกลๆมีวิทยุมีแอร์นะครับ เดี๋ยวดูเกียร์กัน ผมไม่ค่อยมีความรู้นะฮะ เรื่องเกียร์นะฮะ นี่มี8เกียร์ ก็ประมาณนี้นะครับข้างหน้านะ Hino victor 500นะฮะ อย่างรอเลยครับ ค่อยๆนะฮะไม่รีบ ใช้จอบเกียร์นะ ไหลเรื่อยๆฮะ ใกล้จะจบแล้วนะครับ5 คิว ประมาณครึ่งชั่วโมงฮะหมดแล้ว ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของช่างปาดปูนนะ ขัดผิว นี่ฮะ เดี๋ยวลงละโอ้ ตรงนี้อย่างหนาเลยเนี่ย ช่างต้องปาดให้ได้นะ อาจจะหมดแล้ว หมดยังลูกพี่ นี่ฮะปาด แล้วก็ต้องขัดหน้าอีกนะ รายได้ดีเหมือนกันนะครับ เที่ยวละ100ฮะ ถ้าได้วิ่งนะ ถ้าไม่ได้วิ่งก็ได้300ครับ ถ้าได้วิ่งก็บวกไปอีกเที่ยวละ100ฮะ วันหนึ่ง6 ถึง 8เที่ยวเขาบอก ก็ได้เป็นพันเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่ารายได้ดีครับ อยู่ที่เราขยันนะ พามาดู คอนกรีตครับถ้า สเต็งสูงๆนี่ปูนจะ น้ำไม่ค่อยเยอะนะฮะ เพราะว่ามันเป็น สูตรการ mix ของเขาครับ อันนี้น่าจะใช้ปูนของ CPAC ครับ จอเจริญทรัพย์อนันต์ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ จบที่เจ้า Hino victor 500บรรทุกคอนกรีตมาส่งโรงงานครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ